รับรายได้ 10 ล้านเท่ากัน แต่ทำไมเสียภาษีไม่เท่ากันนะคะ สมมุติวันนี้ค่ะ ถ้าพี่ไก่กับพี่ไข่ ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ แล้วปรากฏว่ารับเงินได้ผ่านบัญชีธนาคารเข้ามาถึง 10 ล้านเท่ากัน แต่ตัวพี่ไก่เองอะค่ะมีความรู้เรื่องของภาษี พอรู้ว่าตัวเองอะค่ะมีรายได้ 10 ล้าน ก็ยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับทางกรมสรรพากรเรียบร้อย และก็มีเรื่องของการวางแผนเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาที่พี่ไก่มีรายได้เข้ามาเกิน1.8 ล้านปุ๊บ แล้วก็รู้ว่าเสื้อผ้าที่ขายไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของแวตก็เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยละ แต่ พอหลังจากที่รู้ว่าเสื้อผ้าค่ะไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มก็บวกราคาของเสื้อผ้าขึ้นมา แล้วขายให้กับคนที่มาซื้อเสื้อผ้า เอาเงินตรงนั้นนะคะไปเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากรเหมือนเสื้อผ้าตัวละ 100 พออยู่ในระบบแวตปุ๊บก็ขึ้นราคาเสื้อผ้ามาเป็น 107 และนำ7 บาทตรงนั้นนำส่งภาษีขายให้กับทางกรมสรรพากรซึ่งรายได้ 10 ล้านตรงนี้ค่ะก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไปมากถึง 574,000 แต่พี่ไก่อะค่ะไม่ใช่เป็นคนจ่ายเงินตรงนั้นเพราะบวกราคาค่าสินค้าแล้ว แสดงว่าคนที่มาซื้อเสื้อผ้าจากร้านพี่ไก่คือคนที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ให้กับทางกรมสรรพากรพี่ไก่เป็นแค่ทางผ่านเงิน แต่ ขณะที่พี่ไข่ก็ขายเสื้อผ้าเช่นกันรับรายได้มา 10 ล้านเช่นกันโดนรับเงินโอนเข้าบัญชีมาเช่นกันนะคะ แต่พี่ไข่ไม่มีความรู้เรื่องของภาษีใดๆทั้งสิ้น แล้วปรากฏว่ารายได้ที่รับของพี่ไข่เนี่ยค่ะก็ถึงเกณฑ์ที่ทางแบงก์อะค่ะนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรด้วย วันดีคืนดีนะคะสรรพากรก็นำข้อมูลจากการรับรายได้ของพี่ไข่เนี่ยแหละค่ะมาตรวจสอบและประเมินภาษีย้อนหลัง แต่หลังจากที่สรรพากรมาประเมินภาษีย้อนหลังอะค่ะรายได้ 10 ล้านที่เกิดขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่1.8 ล้าน 8,200,000 คือสิ่งที่จะต้องเจอเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นเงิน 574,000 แต่มันเกิดจากการประเมินภาษีของทางกรมสรรพากรที่เอาข้อมูลในการรับรายได้ที่ถูกนำส่งมาประเมินย้อนหลัง พี่ไข่ก็จะเจอเรื่องของเบี้ยปรับ 1-2 เท่า สมมุติเจอ 2 เท่าก็จะเป็นเงิน 1,148,000 บาทในเรื่องของเบี้ยปรับ นอกจากเบี้ยปรับแล้วอะค่ะจะมีเรื่องของเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือนนับตั้งแต่วันที่รายได้เกิน1.8 ล้านเป็นเงินเดือนละ 8,610 บาท ทั้งๆที่พี่ไข่ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ฐานข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการรับรายได้ที่ทำให้พี่ไข่อะค่ะเจอประเมินภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งต่างจากพี่ไก่ที่ทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรก นี่คือทำไมการรับรายได้ 10 ล้านบาทเท่ากัน ถึงเสียภาษีไม่เหมือนกัน เพราะ ขาดซึ่งความรู้ที่ถูกต้องและการวางแผนภาษีค่ะ จริงๆ เชื่อไหมคะ ถ้าพี่ไข่ได้เจออาจารย์นวลก่อนนะคะ ไอตัวเบี้ยปรับอีกล้านกว่าค่ะ มันก็มีเทคนิคที่จะช่วยพี่ไข่ลดได้ค่ะ เพียงแค่รู้กับไม่รู้ความลับภาษีเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาเจอตัวเพื่อปรึกษาเชิงลึกนะคะ ก็สามารถทัก inbox เพื่อขอราคาพิเศษกับแอดมินได้ค่ะ และถ้าเราไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ